สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกับช่องพ่อใหญ่หลอดอีกแล้วครับ พี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่หลอดสิพามาเบิ่งสวนผักหย่อมๆ นี่ครับ น้อยๆ ครับ ป่าข้าวโพดนะครับ ไปพอหักต้มแล้วพี่น้อง นี่ครับ บักอึก็กำลังงามครับ เมื่อคืนฝนตกแฮงพี่น้อง นี่ครับ เขียวเลย ถืกฝนซืนมองกล้องครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นฝักแล้วครับ หักต้มแล้วก็มีครับพี่น้อง ก็ปลูกไว้ซ้ำนี่แหละครับนี่ ครับ ถือว่าได้การอยู่เนาะครับพี่น้องเนาะ นะครับ บักฮุ่งก็กำลังงามครับ บักฮุ่งบักอือครับพี่น้อง ครับ ครับพี่น้อง เพื่อนๆ ผู้ใดพ่อใหญ่หลอดเข้าไปเยี่ยมยามบ้านบ่ทั่วถึงก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าพ่อใหญ่หลอดยาก ทั้งมือก็ยากครับ ทั้งเฮ็ดการเฮ็ดงาน ทั้งแล่นหาถ่ายสวนผัก ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละครับ นะครับพี่น้อง ครับ บักพริก ถืกฝนแล้วกำลังงามพี่น้อง นี่พี่น้อง พริกครับ พริกลมพัดเมื่อคืนพี่น้องจนสิล่มครับ ครับพี่น้อง สะระแหน่ครับ หมองก็สิเหน็บครับพี่น้องกำลังติดครับนี่ ครับ นี่แหละครับส่วนน้อยๆนะพี่น้อง นะครับ ถือฝนกำลังงามครับพี่น้อง ครับผมเพียงนี่เนาะครับพี่น้องเนาะกันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใหญ่หลอดด้วยนะครับเด้อ เพราะเป็นกำลังใจพ่อใหญ่หลอดสู่ต่อไปครับ ครับผมเพียงนี่เนาะครับเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ